ใหม่ดาวิกา เปิดโหมดหวาน เต๋อฉันทวิชช์ บอกทุกคนเริ่มแซวได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหากันมานานแล้วสำหรับใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์ตลอดระยะเวลาที่คบกันมา มีโมเมนต์ความหวานมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันอย่างเรื่อยๆ อย่างล่าสุด ใหม่ดาวิกาได้ออกมาโพสต์ภาพคู่เต๋อฉันทวิชช์พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ชอบทำงานกับพี่คนนี้จังค่ะ ในเวลาต่อมาใหม่ดาวิกาก็ได้เข้าคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกด้วยว่าแซวได้อ่านเริ่มเลย ซึ่งในเวลาต่อมาก็มีบรรดาชาวเน็ตที่เข้าคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทำงานที่เรารักกับคนที่เรารัก มดกัด บวมแล้วน่ารักจัง เป็นต้น